ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ฝันว่าได้ดื่มน้ำหรือว่าได้ดื่มเหล้าเป็นการดับกระหาย เพิ่นว่าสิพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือหนี้สินต่างๆ สิเบาบางลง เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือ เลขนำโชค สองเก้า สองสี่ สองสอง สองสาม หกเก้า หกสี่ หกสาม หกหนึ่ง